งานเข้ารัว ปทส.เตรียมหารือ รับโอนคดีลุงพล รุกป่าสัปดาห์หน้า เหตุคดีเริ่มขยายตัว มีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรม เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้า คดีที่นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ถูกดำเนินคดีในความผิดฐานบุกรุกป่าสงวน และครอบครองไม้หวงห้าม ว่า เดิมทีนายชัยพลถูกร้องทุกข์ฐานครอบครองไม้มะค่าแต้ที่เป็นไม้หวงห้าม ซึ่งเป็นคดีที่ท้องที่สามารถทำได้ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกกตูม จังหวัดมุกดาหาร ได้รับเรื่องร้องทุกข์และดำเนินการไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ต่อมาคดีเริ่มขยายตัวขึ้น มีพยานหลักฐานเผยให้เห็นว่านายชัยพลร่วมกับบุคคลอื่น บุกรุกพื้นที่ป่าสงวน และมีการตัดไม้เตรียมพื้นที่ และมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนมาก จึงเตรียมที่จะประชุมหารือกับพนักงานสอบสวนในสัปดาห์หน้า เพื่อรับโอนคดีจากสภ.กกตูม เข้ามาอยู่ในความรับผิดชอบของบก.ปทส.ซึ่งกองกำกับการ 3 ดูแลพื้นที่ภาคอีสานจะเป็นผู้รับผิดชอบ ขณะที่ก่อนหน้านี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ทำคำร้องขอให้ปก.ปทส.รับคดีนี้มาทำเองด้วย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากคดีนี้ยังอยู่ในความรับผิดชอบของสภ.กกตูม ตามขั้นตอนเรื่องนี้จะต้องถูกส่งไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีคำสั่งลงมาให้ปก.ปทส.เป็นผู้รับผิดชอบดูแลคดีนี้จึงจะสามารถเริ่มดำเนินการได้
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ